นี่ถ้ารอบนี้แพ้อีกก็ แน่นอนแล้วล่ะ เอ้ยมันแน่นอนตั้งแต่รอบเมื่อกี้แล้วพูดเลย
เริ่มเกม
ไม่อ๋องมึงคิดดูแล้วกันว่าตั้งแต่กูเล่นกับมึงมาสักวันเนี่ยกี่ตาแล้ว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สาม Double 10
อืม แล้วก็ไป7หรือเปล่า อ๋อ 8ว่าเออ
8 เสี่ยงดวง
เหมือนกูเมื่อกี้เลยกูนี่ดวงที่หนึ่งมาเต็มที่เป็นไง
7
ขนาดมีม้าหมุนกูนะ
ตาฉันแล้ว
ไอ้สัตว์เสือกแพ้แบบว่า8 ครับเอออยู่ยาวๆ
Double 8
กูไม่ออกไปไหนด้วยกูพูดเลย
8เสี่ยงดวง Double 10 Double 4 5เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
จัดงานเทศกาล
7 8
มีสักหลังหนึ่งไว้ให้อุ่นใจ
แพ้แล้ว 7 ตาฉันแล้ว Double 12 ตาฉันแล้ว Double 12ใช้การป้องกันไหมไม่นะ ยึดพื้นที่แล้ว ตาฉันแล้ว 8 5
อืม
เจ๋งอะ พื้นที่ถูกยึดแล้ว Double 4 8 ตาฉันแล้ว
แหม
5 10 4
<laughs> ไม่ออก
เอาพื้นที่ฉันไปตาฉันแล้วสร้างเครื่องเล่น
ประเด็นคือการ์ดด้วย
8
พอดีกูอยากได้ไวกิ้งไง
9เสี่ยงดวง
อืม
5ตาฉันแล้ว10
ไกลไปวะ
9
16M หัวชิบหาย
6ตาฉันแล้ว double 10
ขอบคุณครับจูน
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
สร้างไว้ให้
ยึดพื้นที่แล้วตาฉันแล้วสร้างเครื่องเล่น
<laughs>
11
กลัวสายลงดวงเอาอย่างเดียวดวงไม่ดีด้วยขอบอก
เสี่ยงดวง
กัน
สร้างเครื่องเล่น5
เดี๋ยวจูนอยากไปห้องพยาบาลบ้าง
7 เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
มานี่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 
9เสี่ยงดวง
กูโดนเหมือนกัน
4
โดนกูก็ล้มละลายเลยเชื่อกูว่า
4
ถ้าเอาหูอ๋อเนี่ยถ้ากูโดนเนี่ย
ตาฉันแล้ว
คิดว่ากูจะกลับไปเหรอ
Double 6
โอ้ยจูนอยากได้
5
อืม เฮ้ยยังไม่มีนี่หว่า จูนมัน
Double 12ว้าวชนะแล้ว ว้าวชนะแล้ว
อะไร ทำไม มันดวงดีกันจังวะ
4ตาแล้ว 4
จะได้แค่2 อัน
10 8
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อจูนมีแล้วไม่เป็นไร อยากเข้าพยาบาลนี่หว่า
เสี่ยงดวง เลือกพื้นที่ที่จะโจมตีเลย ตาฉัน9
ไป อืม
สร้างเครื่องเล่น 7
อุ้ยน่าซื้อนั้นไว้ว่ะ เฮ้ยแต่โจยังไม่ได้ใช้การเลยนี่หว่า ไม่ใช้หรอก แค่ 1M เองเฮ้ย 2M นี่หว่า อ้าว
เจ๋งอะ
ใช้
พื้นที่ถูกยึดแล้ว
อืมซื้อซะ
Double 4
อืมการดวงสินะ
เสี่ยงดวง
โอ้โชคดีว่ะโอ้ดีนะมันมาอยู่ตรงมึงพอดี
10
อืมทำไมไม่มานี่ล่ะไอ้อ๋อง เสียใจว่ะ
ตาฉันแล้ว สร้างเครื่องเล่น
ดีนะพวกพี่ยังไม่หมด
Double 12
อ๋อ รออะไรอ่ะมานี่ดิ
ตาฉันแล้ว 11
เออ ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังไม่
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
โดนพวก ที่เป็นแลนด์มาร์ค
5
อืม
9
เชื่อมึงก็ซวยดิ
เสี่ยงดวง
บอจาก
ตาฉันแล้ว
ไม่บริจาคให้กูด้วยนะ
10จัดงานเทศกาล 5
อยากให้จูนตกจังเลย จูนหรือมึงก็ได้ไม่มีการ์ดในนั้นน่ะ
สร้างเครื่องเล่น 9
คู่ยังคู่ขี้ยังไม่หมดกันอีกเนี่ย
เสียบใช้ที่หลังละกัน
เสียบไว้ที่หลัง
ใช้ซื้อดีกว่าไอ้นี่ขี้โกง โหไวกิ้งน่ากลัวเหมือนกันว่ะ ดวงเว้ย
7
เย้ เกือบไปแล้ว เหลือเท่าไหร่วะ15
7
ขอบคุณครับ ยังหรอก กู้ได้เนี่ย
เจ๋งอะ 7
17
ตาฉันแล้ว
นี่ขนาดลดครึ่งหนึ่งแล้วนะ
8
ถ้าการ์ดดำออกเฮ้ยตลก
5ตาฉันแล้ว
ไหน คู่ขี้ไม่หมดอีกอะ
5
เออ <laughs> กูป๊อตมาก
Double 12
โอ้โห คุณรวยมากอ่ะ
4ว้าวชนะแล้ว
3 ครั้งเลยเหรอ
แพ้ฉันแล้ว
ตา
Double 6ตาฉันแล้ว
ถ้ากูลงของมึงรัวๆก็ไม่แน่นะ
Double 12ใช้การป้องกันไหมไม่นะแล้ว
ตาฉัน
Double 12
<laughs>
10
เดินสบายตัวหน่อยเนี่ย
ตาฉันแล้ว 9
โอ้โหอะไรวะ
ใช้การป้องกันไหม ใช้การป้องกัน
ไม่
<laughs>
8
เยอะใช่ไหม
ตาฉันแล้ว
จูน ของมันไม่แน่เสมอไปเคยแพ้มาแล้วอย่างเงี้ย
Double 10 ตาฉันแล้ว 9
เอาค้างไอสัตว์ค้างเอา เฮ้ย เกม ค้างอะ
3
เกมค้างไอสัตว์ เกือบไปแล้ว ไม่เมื่อกี้เกมค้าง
Double 12
อืม อืม
ตาฉันแล้ว สร้างเครื่องเล่น 9
ยาวๆกูอยู่ยาวเลยขอบอก
Double 8
อื ม
6
โอ้โหกูรอดได้ไงวะกลับมาดิกลับมาดิกลับมาดิเร็วกลับมาดิเร็ว
6
ไม่ได้
7
คูณไปก่อน เฮ้ย เฮ้ย มันจะไปไหนวะ
10
อืม
7
อ้อ อ้อ เฮ้ยเสียวตรงนั้นอีกแล้ว
10
อ่า
เสี่ยงดวง 5 เลือกพื้นที่ที่ต้องการเลย
ไปไหนดีวะ
Double 8
อือหือ ไม่ธรรมดา
Double
แหมทีเนี้ยสองออก
2 ตาฉันแล้ว 3
หืม
เสี่ยงดวง
อือหือโอ้โห โอ้โห เฮ้ย บริจาคอะไรก็แพ้นี่หว่า โอ้เจ็ดเป็ด ควยเหอะ อันนี้แล้วกัน อืม
Double 2
โอ้โหแพ้อยู่ดีกูเลิกเล่น
สวัสดีค่ะ